เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าใกล้เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงบุคคลสี่ประเภท ผู้ควรแก่การสร้างสถูปไว้บูชาหลังล่วงลับไปแล้ว คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวกของพระพุทธเจ้า และพระเจ้าจักรพรรดิ โดยมีพุทธประสงค์ให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา เพื่อความสุข ความเจริญ
เมื่อเราไปสักการะไปบูชาแล้ว เราจะได้มีพลังและมีกำลังใจว่าเราจะทำความโลภความโกรธและความหลงของเราให้นิพพานตามอย่างท่านผู้นี้ เกิดกำลังใจเกิดความแกล้วกล้าอาถรรพ์ เกิดญาณปัญญาแล้วสะดุ้งสะเทือนเห็นภัยในสังสารวัฏ
เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ในทางพระพุทธศาสนาจึงจำแนกการสร้างเจดีย์ไว้สี่ประเภท คือธาตุเจดีย์ บริโภคเจดีย์ ธรรมเจดีย์ และอุเทสิกะเจดีย์ โดยพระธาตุเจดีย์นั้นเกิดขึ้นก่อนเจดีย์อื่นๆ
แน่นอนว่าการสร้างพระธาตุเจดีย์คือที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ ที่ท่านได้สร้างขึ้นมาในยุคสมัยอดีต ก็ด้วยต้องการให้เป็นหลักของบ้านของเมือง ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในบ้านเมืองนั้น คนในบ้านในเมืองก็จะเกิดความสมัครสมานสามัคคีกัน เพื่อพัฒนาบ้านเมืองของเราให้มีความเจริญรุ่งเรือง ด้วยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขประธาน ซึ่งถือคติตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในอุรังคนิฐานธาตุมรดกความทรงจำแห่งโลก กล่าวถึงการสร้างพระธาตุพนมเป็นธาตุเจดีย์ สถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ อันเป็นหัวใจสำคัญของอาณาจักรเมื่อครั้งโบราณ ยุคต่อๆมา การสร้างพระเจดีย์ยังคงมีความสำคัญและบทบาทต่อการเป็นพระมหาธาตุประจำเมืองหรือศูนย์กลางพระนคร
เจดีย์เนี่ยหรือว่าพระมหาธาตุเนี่ยนะฮะเป็นแนวตั้งนะฮะเจดีย์เป็นแนวตั้ง ซึ่งดูแล้วคล้ายกับเขาพระสุเมรุนะฮะซึ่งเป็นศูนย์กลางจักรวาลเพราะฉะนั้นคนอยุธยาเนี่ยนะฮะเวลาเขาจะตั้งเมืองเขาก็ตั้งพระมหาธาตุกลางเมืองก่อนนะฮะเราใช้เจดีย์แบบเจดีย์ในศาสนาพุทธเถรวาทนะครับตั้งเป็นพระมหาธาตุ
การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในรูปแบบของการสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นศาสนูปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์ ที่ทรงดำเนินตามแนวทางธรรมราชา ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญอย่างมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้